องค์หญิงเป็นไรไม่รู้นะทุกคน ไม่รู้ว่าโดนอะไรนะ เพื่อนเบสได้ไปดูองค์หญิงแล้วนะ เป็นไรเพื่อน
เป็นไรไม่รู้เพื่อน โอ้องค์หญิงเนี่ยยังหายใจอยู่
ไงทีนี้ ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะทุกคนว่าองค์หญิงเป็นไรนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับวันนี้นะครับทุกคนครับผมก็ได้มากับเพื่อนฟุกนะครับผม
สวัสดีครับผมฟุกจังเกิลทูนะครับ
ก็อย่าลืมนะทุกคน ฝากเข้าไปติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับก็ตอนนี้เพื่อนผมก็ เริ่มถ่ายคลิปแล้วนะ
ใช่
ก็ฝาก PFC เนี่ยเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมนะครับก็จะพาเพื่อนฟุกเนี่ย มาหาองค์หญิงนะทุกคนก็นี่ก็เป็นคลิป2นะที่เพื่อนฟุกเนี่ยมากับผมนะผมเจอองค์หญิงเนี่ย นั่งร้องไห้นะก็ประมาณตอนเที่ยงนะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยผมมากันช่วงตอนเย็นเลยนะตอนนี้เนี่ยก็5 โมงเย็นแล้วนะเพื่อน
ใช่เพื่อน
ใช่เลยทุกคนก็ จะกลับมาชวนองค์หญิงว่า ให้ไปเที่ยวในหมู่บ้านผมนะครับว่าเขาจะไปหรือเปล่านะก็ลองชวนดูนะทุกคน ก็โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะ ต้องรีบเดินทางไปเลยดีกว่านะครับผมเนี่ยต้องมาอีกเส้นทางหนึ่งนะเพราะว่า ข้างล่างนู่นเนี่ยน้ำไหลแรงมาก
น้ำแรงนะครับ
ใช่น้ำเนี่ยเริ่มมาไหลแรงแล้วนะทุกคน ก็โอเคก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม
ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อนฟุกเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าเพื่อน
ได้เลย
เดี๋ยวเราต้องมาฝั่งนี้หน่อยเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยมันรก
ดูองค์หญิง ว่าเป็นหรือเปล่า
อันนี้รู้จักแบบว่าต้นอะไร เหมือนต้นตีนตุ๊กแกนะเขาเรียกใช่ป่ะไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกันเลย
ขาเนี่ยเหมือนเลยนะครับพี่ๆส่วนอันนี้เนี่ย ผมก็ไม่ทราบนะว่าเป็นต้นอะไรนะ โอ้ฟุก ต้นทรายเพื่อน
ไป
ยังไม่สุกนะถ้าสุกเนี่ยผมบอกเลยนะว่านกเนี่ยมาเยอะ นะ
ลูกเป็นเลย
ใช่ลูกเต็มต้นเลย นี่นะทุกคนสาเหตุที่เราไม่เดินตามน้ำมานะเพราะว่า น้ำเนี่ยไหลแรงมากเลยนะ มันอันตรายจริงๆทุกคน เพราะว่ามันลื่นด้วยนะครับถ้าเราเหยียบหรือว่าลื่นเนี่ยสามารถทำให้เราแบบหัวแตกได้เลย ทุกคนดูต้น อะไรวะเพื่อน หนามเนี่ย โหหนามเต็มต้นเลย ใช่ต้นเงี้ยวป่ะ
น่าจะใช่เลย
อยากปีนป่ะ
อยู่ในกันได้ปี
<laughs> ไม่เอาดีกว่านะคน <laughs> มาได้ป่ะ ระวังนะ ก็เราเนี่ยต้องใส่รองเท้าแตะมานะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราใส่ผ้าใบมาเนี่ย มันเปียกทำให้เราลื่นล้มได้เลยนะพี่ ใช่ โอ้โหทุกคน ลื่นมาก โอ้น้ำไหลแรงมาก ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อเลยดีกว่า เพื่อน เฮ้ย อะไรวะทุกคน เฮ้ยองค์หญิงเป็นไรวะ
ไม่รู้ว่ะเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเจอดิ
ไปดูดิ องค์หญิงเป็นไรไม่รู้นะทุกคน องค์หญิงนอนอยู่ตรงนั้นนะ ไม่รู้ว่าโดนอะไรนะ เพื่อนเบจได้ไปดูองค์หญิงแล้วนะ เป็นไรเพื่อน
เป็นไรไม่รู้เพื่อน
ไปไงดีนะทุกคน แย่ทุกคนองค์หญิงเป็นไรไม่รู้นะ แล้วผมข้ามไปไม่ได้ด้วยนะทุกคน น้ำแรงนะครับ โอเค ยังไงดีเพื่อน
องค์หญิงนิ่งเลยเพื่อน
เอาไงกันดีเนี่ย
หา
ทำไงดีเพื่อน
ไม่รู้ว่าเขาเป็นไร เพราะว่าเมื่อวันนี้เนี่ย ที่กูมาเพื่อนติวใช่ไหม เจอองค์หญิงเนี่ยนั่งร้องไห้ตรงนี้หนักเลย พี่ๆผมไม่รู้นะว่าองค์หญิงเป็นไรนะครับแต่ว่าองค์หญิงเนี่ย ยังหายใจอยู่นะพี่ๆบางทีเนี่ยเขาเนี่ยอาจจะร้องไห้แล้วก็แบบเป็นลมลงไปเลยอ่ะอาจจะเป็นไปได้นะ
ใช่ใช่ ไกลมากเลยนะ
ตามมาเพื่อนเดี๋ยวลอง ไปปลุกเขาก่อน ทุกคนรองเท้าผมขาดเลยนะพี่ๆ ไม่รู้ว่าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไปไหนวะ รองเท้าผมหายไปข้างหนึ่งทุกคน เมื่อกี้เนี่ยผมตกใจมากผมรีบ วิ่งเลยนะทุกคน รองเท้าผมหายแล้วก็ขาด
คุณดาวเพื่อนเบรกพลาดเลยนะ
เฮ้ยเพื่อน ถือดีกว่าเดี๋ยวลองเข้าไปคุยนะ
โอเค
ตามมา
เอาอะไรเพื่อน
ดูทุกคนน้ำลึกมาก
ผมไม่รู้จะไปยังไงนะทุกคนจะหาทางไปนะ
องค์หญิง องค์หญิง องค์หญิงครับ องค์หญิง
ตื่นไหมเพื่อน
ไม่ตื่นเลยเพื่อน
เอา
โอ๊ยนั่นแหละ องค์หญิง องค์หญิง
ไปต่อไม่ได้นะทุกคน
ครับ นิ่งเลยเพื่อนแต่ว่าองค์หญิงเนี่ยยังหายใจอยู่
ไงทีนี้ ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะทุกคนว่าองค์หญิงเป็นอะไรนะครับ
หญิง องค์หญิง เรียกยังไงก็ไม่ตื่นนะเพื่อน
ไปหาคนมาช่วยไหม
เอาไงดีอะ
ไม่รู้เดี๋ยวเพื่อน เอาไงดี
ไม่รู้เราจะไงดีทุกคนอุ้ย ลื่น เอามา นี่นะทุกคนอุ้ย น้ำลึกมากเมื่อกี้ผมเปียกเลย โอ้โหทุกคน
เราก็ไม่รู้สาเหตุนะ
ใช่แต่ว่าเมื่อวันนี้เนี่ยกูมาใช่ไหมแล้วก็เจอองค์หญิงเนี่ย แบบนั่งร้องไห้แบบหนักมากเลยทุกคน เสียงนี้ดังลั่นป่าเลยนะครับ
ไปเรียกคนมาช่วยก็ไม่ได้นะที่ก็ไกลพอสมควร
ใช่ แต่ว่าองค์หญิงเนี่ยยังหายใจอยู่นะเพื่อน เขายังหายใจอยู่นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมไปปลุกเขาดีกว่า ทุกคนตอนนี้เนี่ยองค์หญิงเนี่ยก็ตื่นแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยตกใจมากก็คือเราเจอเราก็รีบวิ่งมาเลยนะเพื่อน
ใช่ครับ
รีบมาปลุกเลยนะครับนู่นทุกคนองค์หญิงเนี่ยนั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกคน เจอไหมพี่
องค์หญิงลุกมาแบบงงๆเลยนะทุกคน
ก็คือตื่นขึ้นมาแบบตกใจแล้วก็ องค์หญิงเดิน ไปนั่งตรงนู้นเลยนะทุกคน ก็คือแบบโอ้โห กว่าเราจะเรียกตื่นเนี่ย
พักหนึ่งนะทุกคน
ใช่ เดี๋ยวผมนะครับจะลองเดินเข้าไปคุยดูนะว่าเขาเนี่ยเป็นอะไรนะครับแต่ว่าผมมากับเพื่อนติวอ่ะผมเจอองค์หญิงเนี่ยนั่งร้องไห้หนักเลยทุกคน กว่าเราจะปลุกองค์หญิงได้นี่ใช้เวลานานมากนะเพื่อน
นานอยู่นะ
ใช่ทุกคน
พักหนึ่งนะครับทุกคน นี่คือ
รองเท้าผมเนี่ยกระจายกระจายทั่วเลยนะทุกคน ผมเจอผมตกใจผมรีบวิ่งมาดูเลยอ่ะ แล้วก็น้ำเนี่ยไหลแรงมากนะครับ
ไหน
โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะ เดินเข้าไปคุยกับองค์หญิงนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นอะไรนะครับผม ไปทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะได้ยินเสียงผมพูดหรือเปล่านะถ้าผมเดินเข้าไปเนี่ยเพราะว่าเสียงน้ำเนี่ยมันไหลแรงนะครับ
ใช่นะทุกคน
เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้เพื่อนฟุกเนี่ยพูดเอานะ โอเคเพื่อน
ผมจะนั่งรอตรงนี้นะทุกคน
อุ้ยตรงนี้ลื่นมาก
เดี๋ยวเพื่อนเบสจะเข้าไปคุยกับองค์หญิงนะ เราไม่รู้นะทุกคนว่าองค์หญิงเขาเป็นอะไรนะ เรามาถึงก็เห็นองค์หญิงนอนอยู่นะแล้ว
ฟุก
เราก็
ก็องค์หญิง ผมถามว่าเป็นไรใช่ไหมองค์หญิงบอกว่า เขาคิดมาก ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเปล่าเขาคิดมากที่เขาเนี่ยทะเลาะกับพ่อแม่ไงเรื่องงานแต่งอะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยคิดมาก
เพื่อนเบสถามเขานะครับเขาตอบว่า เขาคิดมากนะครับเรื่องครอบครัวเขานะครับ
ใช่ครับ โอ้ อ๋อจริงเหรอ
เป็นไงบ้างเพื่อน
ก็ทุกคนครับเมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้เดินเข้าไปคุยกับองค์หญิงนะองค์หญิงบอกว่าองค์หญิงเนี่ยคิดมากเรื่องที่แบบ ทะเลาะกับพ่อแม่นะครับเรื่องงานแต่งอะไรประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ผมก็ถามว่าองค์หญิงอ่ะ จะกลับไปเข้าเมืองตอนไหนเขาก็ไม่ได้ตอบ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ อีกอย่างนะทุกคนแล้วก็ผมชวนเขาไปหมู่บ้านเขาไม่ยอมไปนะพี่ๆผมก็ไม่รู้ว่าจะ ทำไงดีนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่แบบนี้คนเดียวเนี่ย มันอันตรายจริงๆนะพี่ๆนะ
ใช่
อันตราย
ป่าเมืองเขานะ
ใช่ในป่าในเขาเนี่ยอันตรายอีกอย่างเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ
อันตราย
เอาไงดีเพื่อน ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไงต่อดีนะครับ
ผมก็ไม่สามารถไปยุ่งกับเรื่องของเขาได้นะทุกคน
ใช่ทุกคน เราก็ไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้นะเราก็ได้แค่ปลอบใจประมาณนี้นะทุกคน
ใช่
เอ้ยนายไทยละ ก็เราก็จะเดินทางกลับบ้านได้แหละเพื่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยเปียกทั้งตัวเลยนะครับ
ใช่
อากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่ๆไม่รู้ว่าองค์หญิงเนี่ย นอนยังไงนะในป่าในเขาบางทีองค์หญิงเนี่ยอาจจะกลับไปนอนในเมืองแล้ว พอเวลากลางวันก็หนีออกมาอะไรประมาณนี้น่าจะประมาณนี้แหละมั้งนะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วนะองค์หญิงผมกลับแล้วนะครับ บอกดิเพื่อน โอเคครับพี่ FC ครับ ตอนนี้นะครับ ผมแล้วก็เพื่อนฟุกเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะ
ใช่
ก็เมื่อกี้ผมก็ได้เดินเข้าไปคุยกับองค์หญิงนะ แล้วก็องค์หญิงบอกว่า เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะกลับเข้าเมืองแล้วนะพี่ๆผมก็รู้สึกหายห่วงแล้วนะครับ ก็ที่ผมเจอแรกๆเนี่ยตกใจมากเลยนะ ที่เขานอนแบบนอนสลบไปเลยนะเพื่อน
ใช่เพื่อน
นะครับ
เราไม่รู้สาเหตุด้วยนะเขาเป็นอะไรอ่ะ
ใช่ทุกคน ก็โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวองค์หญิงเนี่ยก็จะกลับเข้าเมืองแล้วนะ ก็องค์หญิงบอกผมมานะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับ